นอกลู่ต่อไปครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปกันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันเล็กๆวิ่งเข้าซอยนั้นออกซอยนี้ทุกวันนี่คือร้านขายน้ำแข็งใสของคุณนิเวศ นิรมิต อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีขายมาได้ สามสิบห้า ปีแล้วครับ
เมื่อกี้ไปจอดไหนมาชื่อ
คุณนิเวศบอกว่าเมื่อก่อนขายบนรถเข็นแต่เคลื่อนตัวไม่ค่อยสะดวกบางทีก็เกะกะชาวบ้านจึงดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเป็นรถพ่วงข้าง เห็นคันเล็กๆแบบนี้แต่ว่าเก็บน้ำแข็งได้ถึง สามสิบ ก้อนครับมีที่วางขวดน้ำหวานและท็อปปิ้งต่างๆเป็นระเบียบครับ
ในนั้นแหละ
พี่ต้องมาขายน้ำแข็ง
เอาไอ้ แข็ง
น้ำแข็งใสใส่ท็อปปิ้งขายแก้วละ ยี่สิบ บาทแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ท็อปปิ้ง สิบห้า บาทครับ น้ำแข็งใสของคุณนิเวศสีสันน่ากินมากครับขายได้วันละประมาณ หนึ่งร้อย แก้วรายได้ประมาณ สองพัน บาทใช้น้ำแข็งวันละ ยี่สิบ ก้อน คุณนิเวศจะออกรถขายตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหยุดทุกวันพุธนะครับ
กระทัดรัดไม่เกะกะคือใช้
ครับ
ครบพื้นที่
เข้าซอยเล็กๆน้อยๆอืม
เข้าซอยเล็กอะไรได้ไปจอดอะไรเขาไม่ค่อยรังเกียจเท่าไหร่ <laughs> ผมส่วนมากจะขายแต่ในเขตอำเภอเมืองถ้าวันไหนผมอยากจะเที่ยวผมก็ขับออกไปพื้นที่นอกๆพรหมคีรีคีรีวงศ์นะขายแบบท่องเที่ยวถ้าผมไม่โลภอะฮะคือขายแบบตามสบายวันหนึ่งคือร้อยแก้วผมก็กลับบ้านนม
คือ หมายว่านี่เราไม่
ถือว่าขายมานานมากๆนะครับตั้ง สามสิบห้า ปีแล้ว